ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม วันนี้ควานลิง ครับมาเป็นผู้คุมงานนะครับผมทำไม่ได้วันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม วันนี้บ้านพังขันเงินก็ได้เทปูนนะครับ เทเสานะครับ นี่ครับ เทตอหม้อ ครับ ก็ได้เทตอหม้อวันนี้นะครับผม
เขาว่าเขาจะเอาของ หลายไปไหนเอาไปดังเก่า
เสาแรกนะครับผม เสาแรกเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เสาแรกของเราเต็มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะไปเสาที่สองนะครับผม โอ้บ่เอาอันนั้นออกก่อนเนาะ ไปเสาที่สองนะครับ ตอนนี้เสาที่สองก็กำลังจะเริ่มนะครับผม ว้าว
โอ้ ครับทางเสาด้วยนะหัวดีแต่ว่า โอ้
เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเสาที่สี่แล้วนะครับผม เสาที่สี่ ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้กับแม่พังขันเงิน และก็ลูกพายมงคลน้อยของเรานะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มี คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีวันนี้แน่นอนนะครับ วันนี้ บ้านพังขันเงินภูมิใจมากๆนะครับผม ที่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้นะครับผม แบบของเราสูงครับผม แต่เทไม่เต็มนะครับผม เทไม่เต็ม ก็ เราก็จะเทแค่แผ่นเพจ ลงได้แล้วก็จะต่อเสาอีกนะครับผม นี่แค่ตอหม้อนะครับผม ตอหม้อแล้วก็เราก็จะยกเสานะครับ ยกเสากลม6 นิ้วนะครับต่อขึ้นไปอีกนะครับผม นี่ก็ให้ ลูกๆนะครับ ก็มาช่วยนะครับผม ควานทิว แล้วก็ช่างแล้วก็แม่ควานก็ช่วยด้วยนะครับ แข็งแรงมากแม่ควาน ควานหลายเอาเปรียบนิดนึงควานหลายก็มาถ่ายคลิปนะครับให้แม่ควานถ่ายแม่ควานไม่ยอมพูดให้นะ ไม่ยอมบรรยายให้เลยนะครับไม่ บอกว่า เป็นโฆษก ไม่เป็น พูดไม่เก่งนะครับ กำลังหัดพูดอยู่นะครับผม แม่ควานของเรากำลังหัดพูด ศึกษาอยู่นะครับศึกษาว่าจะพูดยังไงไปยังไงมายังไงนะครับ กำลังพูดกับทาง TikTok อยู่นะครับบรรยายนะครับ อันนี้ก็ ใน YouTube บอกว่าพูดไม่เป็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวปลายทำหน้าที่นี้แทนเอง ตอนนี้เสาที่4ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เหลืออีก2เสานะครับผมเหลืออีก2เสานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ท่านใดอยากจะร่วมสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับพังขันเงินก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับผม หรือว่า จะแอดไลน์นะครับ สายตรงมา ถึงควานหลายเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะแอดไปที่แม่ควานก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นเสาที่5แล้วนะครับ เหลืออีก2เสาเท่านั้นนะครับผม นี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม มีเสิร์ฟน้ำครับมีเสิร์ฟน้ำครับ มีเสิร์ฟน้ำครับ น้ำแดง <laughs> โอ้ ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ เริ่มแล้วนะครับเสาที่5ตอนนี้ก็ ทางช่างก็ทำกัน ครับแม่ควานเราก็ช่วยนะครับผมแม่ควานก็ช่วยนะครับ โอ้โหเพื่อนลูกสาว แม่ควานบอกว่าเพื่อนลูกสาวหนูทำได้ครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ แน่นอนจริงๆนะครับแม่ควานของเรา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เกือบจะเสร็จละอีกเสาเดียว อีกเสาครึ่ง เสาต้นที่5เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเหลืออีกต้นสุดท้ายนะครับต้นที่6นี่ต้นที่6กำลังจะไปนะครับ โอ้ยเบาๆเบาๆ ระวังกันด้วยนะครับ เสาต้นที่6เริ่มไปอีกแล้วนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม วันนี้ควานลิง ครับมาเป็นผู้คุมงานนะครับผมทำไม่ได้วันนี้ครับ เจ็บเอวนะครับผมปวดเอวนะครับ สงสัยจะแบกวันนั้นแบกอ้อยหนักเกินไปนะครับเจ็บเอวแล้วก็ทำงานหนักไม่ได้ครับต้องให้พักผ่อนก่อนนะครับ ทั้งเป็นไข้แล้วก็ปวดเอวด้วย ตอนนี้ก็ปล่อยให้แม่ควานทำนะครับผม ตอนหลายก็ตัก ได้แค่2ต้นนะครับ แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับในช่องพังขันเงิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่า กี่ราคากี่คะแนนนะครับผมวันนี้กี่คะแนนครับผม ไหนดูหน่อยสิครับ
5,400 คะแนน 5,400
5,400 คะแนนนะครับผม เทตอหม้อในวันนี้นะครับราคา 5,400 คะแนนนะครับผม ครับที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ ช่วยอุดหนุนและก็สนับสนุน กับบ้านพังขันเงินนะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ควานหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม